อ่ะเรามาดูโจทย์แนวพาราโบลานะคะ จุดสูงสุดต่ำสุดเนาะ เขากำหนดให้ y เท่ากับ เส้นตรง y เท่ากับ สอง x ลบยี่สิบเอ็ดนะสัมผัสกับกราฟ นะ ให้หาค่ากราฟของพาราโบลานะแล้วก็ให้หาค่าของ m ลบหนึ่งหนึ่งห้า m เป็นค่าที่อยู่ใน ค่า unknown ที่อยู่ในพาราโบลานะคะ ตอนนี้น้องก็ต้องตีความว่าถ้าเส้นตรงมาสัมผัสกับพาราโบลา รูปร่างมันก็จะประมาณนี้ ใช่ไหม แบบนี้ ใช่ไหมสัมผัสแบบบางเฉียบ แปลว่ามันจะโดน แสดงว่าค่า y นะระหว่างเส้นตรงกับพาราโบลาเนี่ยมันจะ มันจะมีค่า y ร่วมกันจุดเดียวเท่านั้นเลย ให้สัมผัส เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าจุดร่วมนะถ้าเราอยากรู้เส้นจุดร่วมระหว่างเส้นดำพาราโบลาดำกับเส้นสีฟ้า น้องก็จับเอาสองสองสมการนี้นะคะ เพราะว่าทั้งสองนี้มันเท่ากับ y ทั้งคู่ใช่ไหมก็จับสองตัวนี้มาเท่ากันน้องก็หา x นี่ก็จะเป็น x กำลังสองลบ ยี่สิบหก x นะคะบวก m ลบห้าสิบห้าเท่ากับศูนย์ เลยห้าเจ็ดนะ แล้วก็พอน้องได้เป็นสมการกำลังสองปุ๊บเนี่ย น้องก็ดูว่าทวนนิดหนึ่งนะ สมการกำลังสองนะคะ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะ น้องจะได้ว่ามันจะมีค่า x ในสมการนี้จะมี x เป็นคำตอบเพียงค่าเดียวเมื่อ b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์ โอเคไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเทียบกันก็คือ b ก็จะกลายเป็น ลบยี่สิบหก นะ แล้วก็ c ก็จะมีค่าเป็น m ลบห้าสิบเจ็ด a เป็นหนึ่งเนาะ ฉะนั้น b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์ก็คือแสดงว่าลบยี่สิบหก กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ แสดงแล้วว่า m ลบห้าสิบเจ็ดก็จะมีค่าเท่ากับ หกสองหกหารสี่ก็หนึ่งห้าหนึ่งหกเก้า m ก็คือหนึ่ง หกเก้าบวกห้าสิบเจ็ดจะได้ สองสองหกนะคะ เพราะฉะนั้น m ลบหนึ่งหนึ่งห้า ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะวันนี้ โอเคเนาะอันนี้ ข้อสี่สิบเจ็ดนะคะข้อนี้ บอกว่าให้พาราโบลาตัดแกน x นะ ที่ลบสาม สามลบ a กับ สามบวก a นี่คือสามลบ a ศูนย์นะ นี่สามบวก a ศูนย์ แสดงว่าจุดกลางก็คือสามถูกไหม ใช่ไหม แล้วก็ มีค่าสูงสุดนะเป็นพาราโบลาคว่ำเนาะ ใช่ไหม นี่คือสามเจ็ด จุดยอด พี คิว ก็คือจุดยอดตรงนี้นี่แหละ นะ พี คิว นะมีค่า y เป็นสามสิบเจ็ดค่า x เป็นสามใช่ไหมคะ โอเคเนาะ ได้นะเพราะฉะนั้นนี้คือ พิกัด พี คิว ที่เขาพูดถึงก็จะกลายเป็นพิกัด สามกับสามเจ็ด โอเคเนาะ วันนี้น้องไม่ต้องหาพาราโบลาเนาะน้องใช้ วาดกราฟเอาก็ได้ สี่ พี คิว ก็มีค่าเท่ากับสี่ คูณสามคูณสามเจ็ด ออกมาก็เลยเป็นสี่สี่สี่ นี่ข้อสอบเตรียมปีหกหกนะ ข้อสี่สิบแปดนะคะข้อสี่สิบแปดเขาบอกว่ากำหนด ให้พาราโบลา y เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่กำลังสอง มีจุดย่ออยู่ที่จุด O จุดย่อก็ศูนย์ ศูนย์สิใช่ไหม พาราโบลา y เท่ากับ y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสอง ให้ a กับ b เป็นจุดพาราโบลาที่ทำให้ เอ บี โอ เป็น ด้านเท่า ก็คือพูดง่ายๆคือตรงนี้นะ นี่ด้านเท่าเนาะแสดงว่ามุมตรงนี้ หกสิบใช่ไหม หรือหกสิบด้วยใช่ไหมคะ เห็นเนาะ แสดงว่าสมการของ เส้นเขียวตรงนี้นะ ก็จะมีค่าเท่ากับ y เท่ากับ รูท สาม x เห็นไหมเพราะว่า slope นะถ้าเรารู้มุมที่เส้นตรงทำกับ ทำกับแนวระนาบนะแนวแนวที่ขนานแกน x เนี่ย เราจะได้ว่า slope ของมันจะมีค่าเท่ากับ tan หกสิบนะในในที่นี้คือมุมนี้หกสิบ slope ของ เส้นตรง ที่ทำมุม เซตากับ แนวระดับนะฮะ เป็น tan เซตานะ นี่ที่ทวนให้ เพราะฉะนั้น เส้นสีตรงสีเขียวตรงเส้นนี้นะคะ ที่เป็นสีสีฟ้าไปเลยนะ นี่ คือ A B O เนาะ เราอยากหาพื้นที่สามเหลี่ยม A B O เพราะฉะนั้นเราต้องหาความยาวด้านคือเราต้องหาความยาวด้าน โอ บี ซึ่งก็เท่ากับ โอ เอ เท่ากับ เอ บี ถูกไหมมันเป็นด้านเท่า เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าจุด B นะเราก็จะหาพิกัดจุด B ได้เพราะว่ามันจุด B ก็คือจุดตัดระหว่างพาราโบลาหนึ่งส่วนสี่ x กำลังสองกับ รูท สาม x ถูกไหม หนึ่งส่วนสี่ x กำลังสองเท่ากับรูท สาม x งั้น x ออกมาก็คือสี่รูทสามถูกไหม ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น x เป็นสี่รูทสาม x เป็นสี่รูทสาม y พิกัด y ก็คือรูท สาม x ก็สิบสอง ถูกไหม เนาะ แสดงว่า b ก็รีมาร์กได้อันนี้คือจุด สี่รูทสามกับสิบสองที่เราหามาได้นะคะ เพราะฉะนั้น โอ บี ก็จะห่างกับ โอ บี ก็จะมีความยาวเท่าไหร่ ความยาวด้านของสามเหลี่ยมด้านเท่า โอ บี ก็จะมีความยาวเท่าความยาวเท่ากับ square root ของสี่ root สามกำลังสองก็เป็นสี่สิบแปด สิบสองกำลังสองเป็นหนึ่งสี่สี่ ก็คือ square root หนึ่งเก้าหกใช่ไหม นะ พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี โอ ก็จะมีความ พื้นสูตรพื้นที่ก็คือ root สามส่วนสี่คูณด้านกำลังสองถูกไหมฮะ เห็นไหม คือตอบก็เป็น สี่สิบแปด root สามตารางหน่วยนะ แบบนี้ ข้อสี่สิบเก้าอ่ะ เขาบอกว่า กำหนดจำนวนจริง k ซึ่งทำให้กราฟพาราโบลาตัวนี้นะ มีจุดยอดอยู่ที่ แกน x นะคะ ยอดอยู่ที่แกน x ก็สเกจนิดหนึ่งเนาะถ้าจุดยอดอยู่ที่แกน x kx กำลังสอง อันนี้ถ้า k เป็นบวกก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมถ้า k เป็นลบก็จะเป็นตัวนี้ นี่ถ้า k มากกว่าศูนย์ k น้อยกว่าศูนย์ จุดยอดอยู่ที่แกน x ก็แสดงว่า ถ้าจับ y เป็นศูนย์ ใช่ไหม ก็จะมี x เป็นคำตอบเพียงค่าเดียว เห็นอาการได้ไหมอันนี้คือ y เท่ากับศูนย์ แกน x หรือว่าเส้นตรง y เท่ากับศูนย์ นะถ้าน้องจับแบบนี้แสดงถ้าพาราโบลาตัวล่างหรือตัวบน ขึ้นกับค่า k ถ้าพาราโบลามี จุดย่ออยู่บนแกน x ปุ๊บก็คือ y เป็นศูนย์ปุ๊บต้องมีค่า x ค่าเดียว เห็นไหม แสดงว่าคำตอบของสมการบวกศูนย์เอาแทน y เป็นศูนย์ เท่ากับ kx กำลังสองบวก สาม เค บวกหนึ่ง x บวก สอง เค บวกสอง ต้องมี x เป็นมีคำตอบเพียงค่าเดียวใช่ไหมก็จะทำแบบเมื่อกี้ก็คือ เทียบสัมประสิทธิ์เอาก็จะได้ว่า a นะ สมมติว่า a เป็น k นะ b เป็น สาม เค บวกหนึ่งเนาะ c เป็น สอง เค บวกสอง แต่ก็มโนอาจจะ แปลก เพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้สมการตัวนี้ นะมี x เป็นมี ex เป็นคำตอบเพียงค่าเดียว b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ต้องเท่ากับศูนย์ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ เก้า เค กำลังสองบวก หก เค บวกหนึ่ง ลบ แปด เค กำลังสองลบ แปด เค เท่ากับศูนย์ เค กำลังสองลบ สอง เค บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เค ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะออกเป็น เส้นนี้ ไหมตรงนี้ไม่ออก ใช่ไหมเพราะว่า k เป็นหนึ่งมันมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้น k กำลังสองบวก k บวกหนึ่ง ก็เป็นสาม อันนี้ก็ตอบสามนั่นเอง ในพาราโบลาก็ไม่ยาก อ่ะ ข้อห้าสิบนะคะกำหนดให้ y เท่ากับ x กำลังสองบวกสองลบ mx บวก n สัมผัสแกน x แล้วก็ y สมการอีกตัวหนึ่งมีระยะห่างจากแกน x เท่ากับแปดหน่วยแล้วนะคะ จงหาค่า สาม เอ็ม เอ็น ส่วนสอง พาราโบลาทั้งพาราโบลาทั้งสองอันนี้อันนี้ก็สอบเตรียมอุดมปีหกเจ็ด พาราโบลาทั้งสองนี่เป็นแกนพาราโบลาหงาย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็มา ทวนอีกเพิ่มอีกนิดนึงเนาะเรื่องของสมการกำลังสอง ถ้าเรามี สมการกำลังสอง อันนี้พี่ก็จะจัดรูปพี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่จะจับไอ้ตัวข้างในวงเล็บให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เมื่อไหร่พี่ก็ต้องบวกเพิ่ม b กำลังสองส่วน ca กำลังสอง โอเคไหม เพราะว่าหน้ากำลังสอง สองหน้าหลัง เดี๋ยวก็หลังกำลังสองใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่ต้องบวกหลังกำลังสองเพิ่มขึ้นไป นะคะแล้วพี่บวกเข้าพี่ก็ต้องลบออก แต่ว่าเวลาลบออกนะ ตัวนี้บวกเข้าไปในวงเล็บเจอ a คูณอยู่ข้างนอกอย่าลืมนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคูณ a ให้เรียบร้อยก่อน เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะลบลบออกนะเพื่อเพื่อทำให้มัน balance เหมือนเดิมก็คือ ซี เอ ใช่ไหม b กำลังสองส่วน ซี เอ กำลังสองคูณ a ก็เป็น b กำลังสองส่วน ซี เอ c ก็คงไว้ เห็นไหม ระยะตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าระยะตัดแกน x เอ้ยระยะตัดแกน y ใช่ไหม ไอ้ค่าตรงนี้คือค่าสูงสุดค่าสูงสุดก็คือ พูดง่ายๆก็คือ ค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดนะคะ ระยะตรงนี้ จุดตรงนี้นะ ก็คือระยะตรงนี้ก็คือเท่ากับเท่านี้นะคะ ถ้า a เป็นบวกใช่ไหมแล้วก็มันก็จะ ไอระยะสีแดงตรงนี้ ก็จะเท่ากับตัวนี้เหมือนกันถ้าว่า a เป็นลบ เห็นไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดถึงไม่ว่าจะเป็น เอ่อมาสัมผัสแกน x ก็คือระยะ ตรงเนี้ยถ้าสัมผัสปุ๊บก็คือระยะตรงนี้เป็นศูนย์ เห็นไหมระยะตรงนี้เป็นศูนย์ แสดงว่า พาราโบลาตัวแรกนะคะ b กำลังสองนะไอแทน b b ก็คือ ลบของสองลบ m ยกกำลังสอง ส่วน ซี เอ บวก c ก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะนี่คือสมการที่หนึ่ง โอเคไหม สมการนี้สัมผัสแกน x แสดงว่าระยะ นะค่าสูงสุดต่ำสุดของมันก็คือศูนย์ ในที่นี้ก็คือค่าต่ำสุดเพราะว่าเป็นพาราโบลาหงายใช่ไหมเพราะว่าเป็น x กำลังสอง ไปถ่ายไหมพาราโบลาที่ที่ไฮไลท์สีฟ้าสัมผัสแกน x แสดงว่า a เป็นหนึ่ง a เป็นหนึ่งมากกว่าศูนย์แสดงว่าเป็นพาราโบลาหงาย ใช่ไหมครับก็คือแสดงว่าจุดต่ำสุดของมันก็ต้องเป็นศูนย์ b เป็นสองลบ m c เป็น n ฉันลบ b กำลังสองส่วน ca บวก c ก็จะกลายเป็นตัวนี้ แล้วก็สมการที่สองนะ พาราโบลาตัวที่สอง ก็ลบ b กำลังสอง ส่วน ca บวก c มีระยะห่างจากแกน x แปดหน่วย คำว่าระยะห่างก็หมายความว่าเป็นระยะแบบนี้ เนี่ยแปดหน่วย เห็นไหม ก็แสดงว่าลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ บวก c เป็นแปด โอเคเนาะ จากสมการที่หนึ่งน้องก็จะได้ n เป็น ลบของ m บวกหก ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนสี่ บวก n แล้วก็แปดเห็นไหม จากสมการที่หนึ่งน้องก็จะได้เป็น n เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้ใช่ไหม ใช่ไหม เห็นไหม ตัวนี้เท่ากับศูนย์ ก็แสดงว่า n ก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถแก้หา m ได้นะคะ แก้หา m เสร็จก็แก้หา n นี่ก็จะเป็นผลต่างกำลังสองใช่ปะ ลบ b กำลังสอง บวก a กำลังสอง ตัวสี่เท่ากันตัวส่วนเท่ากัน เอาตัวเศษมาบวกลบกันเพราะฉะนั้นอันนี้ตัวเศษจะกลายเป็นผลต่างกำลังสอง พี่ก็จะทำได้เป็น a ลบ b a บวก b ใช่ไหม a ลบ b a บวก b ก็เป็น แปด a ลบ b ก็จะกลายเป็น สองลบ m ลบ m ลบหก สี่ย้ายไปคูณก็เป็นสามสิบสองนะฮะ แปดย้ายไปหารก็เป็นสี่ ใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นลบสี่ลบสอง m เห็นไหม ฉะนั้น m ก็มีค่าเท่ากับสี่ ได้ m มีค่าเท่ากับลบสี่ใช่ไหม เห็นไหม แล้วก็ลบสี่สองลบกับ n ก็มีค่าเท่ากับ สองลบ m กำลังสองส่วนสี่ อันนี้พี่ก็จะเรียงนิดนึง จะได้ตัวนี้ ฉะนั้น n ก็มีค่าเท่ากับเอา m ไปลบสี่แทนเข้าไปก็เป็นเก้า เพราะฉะนั้นจงหาค่าของ สาม เอ็ม เอ็น ส่วนสอง ก็จะมี m เป็นลบสี่ สามส่วนสองของลบสี่ กับเก้า ก็ออกมาเป็นลบห้าสิบสี่ ตอนนี้ก็ตอบลบห้าสิบสี่ เห็นไหม ข้อห้าสิบเอ็ดนะคะ สามเหลี่ยม รูปหนึ่งมีฐาน สอง x บวกสี่ สูง ลบสิบ ลบ x มีพื้นที่ที่มากที่สุดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพื้นที่สามเหลี่ยมก็หนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง เห็นไหม ตัวนี้ก็ออกมาก็เป็น x บวกสอง กับสิบ ลบ x ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือลบของ x บวกสองกับ x บวกลบสิบ ใช่ป่ะ นี่ก็จะมีค่าเท่ากับ x ลบ สี่ นะ จะเป็น x ลบสี่บวกหกกับ x ลบสี่ลบหกพี่เขียนแบบนี้ได้เนาะใช่ไหมลบสี่บวกหกเป็นสองแล้วก็ลบสี่ลบหกเป็น ลบสิบ พี่ก็จะได้ผลต่างกำลังสองใช่ไหม หน้าบวกหลังหน้าลบหลังใช่ไหม จะเป็นลบของ x ลบสี่ยกกำลังสองลบสามหก นะคะก็คือสามสิบหก ลบกับ x ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ใช่ไหม สามสิบหกลบกับจำนวนเต็มบวกใช่ไหม จำนวนบวก ก็แสดงว่ามันก็มีค่าน้อยกว่า ก็จะทำให้พื้นที่สามเหลี่ยมนี้ก็จะมีค่าน้อยกว่าเท่ากับ สามสิบหกนะพื้นที่มากสุด นะ พื้นที่สามเหลี่ยม มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสามสิบหกมากสุดก็คือสามสิบหก โอเคเนาะ ห้าสิบสองนะ ข้อนี้เป็นโจทย์สมาคมค่ะ นายคงนำรั้วไม้ไผ่นะคะยาวร้อย เป็นกั้นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นพี่ก็สมมุติว่า มี x หมดใช่ปะ ก็คือไอ้พวกนี้คือรั้วใช่ไหมไอ้ที่เป็นขีดๆพวกนี้ รั้วหมด นี่ก็กำหนดความยาวฝั่ง สูงอย่างแรก x ใช่ไหม แล้วก็ แบบนี้ เห็นไหม ก็จะได้สมการใช่ไหมคะก็จะกลายเป็น หก y บวก สี่ x ใช่ไหมนี่คือพื้นที่ ที่เป็นรั้วทั้งหมดคือร้อย นะ y ก็ได้ ต้องหก y นี่ก็จะเป็น สอง y ใช่ไหม พื้นที่มากสุดก็คือ x y นะ สอง y บวก สี่ x เท่ากับหนึ่งร้อย ให้หาพื้นที่มากสุดของ x y เท่า max นะ เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพี่เอาสองคูณเข้าไปใช่ไหมเพราะว่า เอาไม่ใช่เอาสองคูณเอาสองหาร สมการแรก พี่จะได้ y บวก สอง x เท่ากับห้าสิบ นะ y เท่ากับ ห้าสิบลบ สอง x นะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยม เท่ากับ x นะ แล้วก็ห้าสิบลบ สอง x ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบสอง x x บวก x ลบยี่สิบห้า นี่ก็จะเป็นลบสองของ x บวก สิบสองจุดห้า ลบ สิบสองจุดห้า ใช่ไหม คูณกับ x ลบ สิบสองจุดห้า x ลบ สิบสองจุดห้า บวก สองจุดห้า x ลบ สิบสองจุดห้า ลบ สิบสองจุดห้า เห็นไหมนี้ได้ไหม นะครับ ลบสองนะ อันนี้ก็จะเป็น x ลบ สิบสองจุดห้า กำลังสองลบ สิบสองจุดห้า กำลังสอง ใช่ไหม นี่ก็จะเป็น สิบสองจุดห้า ยกกำลังสอง ก็คือ หนึ่งห้าหก จุดสองห้า แล้วก็คูณสองก็เป็น สามหนึ่งสอง จุดห้าศูนย์ ลบสองคูณ x ลบ สิบสองจุดห้า กำลังสอง ตาม พื้นที่มากที่สุดที่จะล้อมรั้วได้นะ ก็ สามหนึ่งสอง จุดห้า นะแล้วก็ลบจำนวนที่เป็นบวกนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมีพื้นที่สี่เหลี่ยมก็จะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามหนึ่งสองจุดห้า นะพื้นที่มากสุดก็คือ สามร้อยสิบสองจุดห้า นั่นเอง เอาประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตร